จบเกมครับอาร์เซนอลพ่ายแพ้ให้กับทางด้านทีมเยือนจากปารีสครับอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับ1-0ครับลูกเดียวก็เสียวได้โอ้โหเจ็บปวดหัวใจนะครับถึงแม้ว่าจะพ่ายแพ้ในเกมนี้แต่ผมอยากบอกทุกคนครับสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งรีบยกธงขาวกันสิครับ <laughs> นะครับอ่ะมาคุยหลังเกมกันหน่อยครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกค่ำคืนที่ผ่านมาครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับและคลิปนี้ครับคุยกันหลังเกมนะครับเกมที่อาร์เซนอลเปิดเอมิเรตสเตเดียมแล้วก็พบกับความพ่ายแพ้ครับโอ้โหเจ็บปวดรวดร้าวนะครับแพ้กับเปแอสเชครับจ่าฝูงยอดทีมแห่งลีกเอิงครับแล้วก็เป็นการพ่ายแพ้คาบ้านด้วยนะครับโอ้โหรูปเกมนี้ต้องบอกว่าแพ้แค่ 1-0 เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแหมใครจะไปเชื่อครับนะฮะคือที่พูดแบบนี้ไม่ได้อยากแพ้นะครับแต่ว่าพอเห็นรูปเกมเห็นสิ่งที่หลุยส์ เอนริเก้เนี่ย ทำการบ้านมาเป็นอย่างดีแล้วเนี่ยนะครับการแพ้แค่ลูกเดียวเนี่ยถือว่าโอเคแล้วเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกือบโดน 3-4 ลูกเลยนะครับเกือบโดนชนิดที่ว่าไม่ใช่ว่า ประมาณอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบน่าจะโดนแบบมีเหน่งๆอย่างน้อยอีก 3-4 ลูกเลยนะครับแต่ว่าโดนแค่ลูกเดียวนะอ่ะเดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะครับแต่ถ้านี่ครับรักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันครับฝากกดติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางเลยนะครับไปดูเกมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้เนี่ย line up 11ผู้เล่นตัวจริงครับอาร์เซนอลมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นเดวิดดายาครับกองหลัง 4 คนครับจูเลียนทิมเบอร์ยืนขวานะครับมาลุยส์เคลลี่ยืนซ้ายนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นยาคุบคิวิออกับทางด้านวิลเลียมซาลิบาครับวันนี้โลสลอยผมเนี่ยถือว่ากลับมา top form แล้วนะครับอาจจะมีจังหวะสมกึกสมกักบ้างนิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมดีคิวิออนี่ร่างทองอย่างร่างทองต่อเนื่องนะครับแล้วก็กองกลางครับเดคเคนไรส์เป็นมิดฟิลด์ตัวรับแทนที่โทมัสปาเต้ครับเมริโนเป็น box to box แล้วก็โอเดกาเป็น playmaker ครับแนวรุกขวาเป็นบุกโยซาก้าซ้ายเป็นมาร์ตี้ครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นลีโอครับเลียนโดทอสซานั่นเองนะครับส่วนทีมเยือนครับชุดใหญ่ไฟกระพริบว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 ิบเลยครับมาในระบบ 4-3-3 ด้วยเหมือนกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของดอนนารุม่าครับขวาเป็นฮาคิมี่ซ้ายเป็นนูโนเมนเดสครับ คู่เซนเตอร์ฮาเป็นมาควินยอสกับตันทีมจับคู่กับปาโชครับกองกลางครับตัวรับเป็นวิตินยานะครับแล้วก็มีฟาเบียนลุยส์กับทางด้านของเจาเนเวสร่วมกันทำเกมครับทางด้านตัวรุกครับขวาเป็นทางด้านของดูเอลนะครับอันนี้เนี่ยเบียดตัวจริงบาโคล่าเลยนะครับแล้วก็ซ้ายเนี่ยเป็นทางด้านของซวาคัสเคเลียครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าครับอุสมานเดมเบเล่ครับวันนี้นี่ต้องบอกว่าแนวรุกของปารีสแซงต์แชร์แมงจัดเต็มครับแล้วก็จัดเต็มจริงๆครับเริ่มเกมมาไม่กี่อึดใจครับก็เป็นเปแอสเชครับที่ได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วนะครับแค่นาทีที่ 4 เท่านั้นเองนะครับเป็นการขึ้นเกมมาทางฝั่งซ้ายครับทางด้านของกุชาครับซวาสเคเลียครับจ่ายบอลมาให้ อุสมานเดมเบเล่ด้านในครับตะบันด้วยซ้ายครับโอ้โหบอลนี้เรียกว่าเบียดเสาเข้าอย่างสวยงามนะครับชนิดที่ว่า กองเชียร์อาร์เซนอลเงียบสงัดในสนามอย่างอัศจรรย์ใจนะจริงก็เริ่มจากอุสมานเดมเบเล่นั่นแหละครับนะที่เขาพาบอลขึ้นมาก่อนนะครับก่อนที่จะโยกไปทางซ้ายครับแล้วก็เจ้าตัวก็เป็นคนมาเรียกว่า half volley ลูกนี้เข้าไป1-0ครับหลังจากที่นำ 1-0 เนี่ยสถานการณ์ของอาร์เซนอลเลวร้ายเลยครับ ทางด้านเปแอสเชทีมเยือนเนี่ยยำใหญ่ใส่สารพัดเลยครับเรียกว่ามีอะไรใส่อาร์เซนอลจัดเต็มหมดเลยนะครับเล่นเกมรุกอย่างดุดันนะครับเรียกว่าใส่ซ้ายใส่ขวาใส่หน้าใส่หลังแบบชนิดที่ว่าอาร์เซนอลเงอหัวแทบไม่ขึ้นนะครับแล้วก็เรียกว่ากลายเป็นฝั่งทีมเยือนครับที่ครองบอลได้เยอะกว่านะครับแล้วก็มีจังหวะบุกสวยๆมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่อันนี้ผมให้เครดิตกองหลังเลยนะครับทั้งทางด้านจูเลียนทิมเบอร์ไมลุยส์เคลลี่แล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาฟอย่างซาลิบากับเคลคูคิวิออนะครับโดยเฉพาะคิวิออวันนี้ยังคงเล่นได้อย่างโดดเด่นแล้วก็ยอดเยี่ยมนะครับหลายๆจังหวะเนี่ยต้องบอกว่าเกือบตายนะครับ3แนวรุกนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งซ้ายเนี่ยทางด้านควารัสเคเรียเนี่ยนะครับเล่นดีมากนะครับมีโอกาสยิงหลายครั้งมีโอกาสพาบอลขึ้นมาหลายครั้งนะครับแล้วก็จี๊ดทุกตัวนะครับแดนกลางเขาเนี่ยโอ้โหอาร์เซนอลเรียกว่าไม่สามารถที่จะครองบอลครองเกมได้ในแบบสไตล์ของตัวเองเลยนะครับในช่วงครึ่งแรกนะแต่ว่าท้ายครึ่งแรกครับอาร์เซนอลเริ่มที่จะทำทรงขึ้นมาได้ดีหน่อยนะครับเหมือนทีมเยือนเนี่ยเริ่มอ่อนแรงนะครับอาร์เซนอลก็มีโอกาสที่จะได้ครองบอลครองเกมบุกเข้าใส่นะครับมีจังหวะได้ยิงของมาร์ตี้ครับนะหลุดมาจากทางซ้ายครับแล้วก็ได้เอี้ยวตัวยิงนะครับแต่ว่าเสร็จดอนนารุม่าครับเซฟไว้ได้นะครับหลังจากนั้นครับครึ่งเวลาหลังเนี่ยนะครับอาร์เซนอลมาได้ประตูครับนะจากทางด้านมิเกลเมริโน่ครับเป็นจังหวะลูกฟรีคิกครับเดคเคนไรส์เนี่ยโยนบอลเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็เมริโน่ยืนหม่งจังก้าเลยครับหันหลังหม่งให้ประตูนะครับชู2มือกูได้ประตูตีเสมอแล้วโว้ยนะครับผมอยู่บ้านผมก็ทำงานเหมือนกันนะครับแต่ว่ากรรมการบอกว่าล้ำหน้าครับนะโดยเฉพาะ VR นะผู้ตัดสินในสนามเนี่ยให้เป็นประตูไปแล้วนะครับแต่ว่า VR เนี่ยเช็คอีกทีเช็คแล้วเช็คอีกครับใช้เทคโนโลยี semi-auto ต่างๆนานาครับดูแล้วครับล้ำชัวร์ครับนะฮะ ทำให้ลูกนี้ยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับเมื่อยังไม่ได้ประตูตีเสมอแต่ว่าทรงมันเริ่มมาอาร์เซนอลบุกใส่ทางด้านเปแอสเชบ้าง นะครับมีโอกาสซ้ายทีขวาทีครับคราวนี้เป็นของลีโอบ้างครับรับบอลจากทางด้าน เดคเคนไรส์ครับหลุดขึ้นมายิงทางฝั่งซ้ายครับโอ้โหบอลจะเลี้ยวเข้าเสา2อยู่แล้วครับโดนารุม่าครับมาควักออกไปเฉยเลยนะครับลูกนี้เนี่ยถ้าเข้าก็ขาวสะอาดครับไม่มีล้ำหน้าด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายครับนะผู้รักษาประตูอย่างโดนารุม่าเป็นคนปฏิเสธครับทำให้ยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับหลังจากนั้นครับเปแอสเชแก้เกมบ้างครับเรียกว่าส่ง2แนวรุกคนสำคัญมาครับบาโคล่ากับทางด้านรามอสครับแล้วก็เป็นทางด้านบาโคล่าครับได้มีโอกาสยิงแบบชนิดที่ว่าดวลตัวต่อตัวกับ ผู้รักษาประตูของเราแล้วนะครับแต่ว่า แหม ยังเดชะบุญแล้วกันอาร์เซนอลรอดพ้นการเสียประตูแบบจะแบบนี้ไปได้นะครับสำหรับจังหวะของบาโคล่านะครับและไม่ใช่แค่บาโคล่าครับยังมีจังหวะของรามอสด้วยนะครับรามอสเนี่ยได้ยิงแบบชนิดที่ว่าแสกหน้าผู้รักษาประตูเลยนะครับแสกหน้าผู้รักษาประตูอย่างเดบิดรายาเลยนะครับรายาไม่สามารถเซฟได้แล้วนะครับแล้วก็กลายเป็นคานครับที่ช่วยเซฟอาร์เซนอลไว้ได้ผมบอกเลยนะครับ2จังหวะนี้เนี่ยอาจจะเป็น2จังหวะที่ช่วยชีวิตอาร์เซนอลในเกมถัดไปเลยนะครับคือถ้าสมมติโดนไป 2-0 หรือ 3-0 เนี่ยนะครับเกมหน้าที่ปาร์คเดอะแปลงเนี่ยแทบจะจบเลยนะครับแทบจะไม่มีมุมไหนที่อาร์เซนอลจะกลับมาได้เลยนะครับแต่ว่าพอมันแค่ 1-0 เนี่ยนะครับมันเลยทำให้สถานการณ์เนี่ยมันยังคงเรียกว่ายังคงอยู่ในเกมอยู่ผมใช้คำนี้เลยนะแต่ต้องยอมรับว่าไม่ได้เปรียบนะครับอาร์เซนอลไม่ได้เปรียบนะครับเสียเปรียบแน่นอนนะครับแพ้ 1-0 แบบนี้นะครับจริงช่วงท้ายครึ่งหลังเนี่ยท้ายเวลาเนี่ยอาร์เซนอลพยายามจะบุกไปบี้ขยี้เข้าใส่อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะมีจังหวะจะแจ้งได้นะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บมีโอกาสหลายทีเลยนะครับแต่ว่าก็ยังทำประตูไม่ได้จบเกมแพ้ไป1-0 นั่นเองนะครับไปดูหลังเกมกันหน่อยดีกว่านะครับบทสัมภาษณ์ของทั้งมิเกลอาร์เตต้าแล้วก็หลุยส์เอนริเก้กันบ้างนะครับ เอาก่อนจะไปบทสัมภาษณ์ขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนเลยนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดยคาราบาวนะครับนี่เครื่องดื่มคาราบาวเครื่องดื่มระดับโลกนะครับก็จะมีแคมเปญนะครับให้เราได้ไปดูบอลด้วยกันกับคาราบาวนะครับเชียร์บอลเชียร์บาวเชียร์ได้สุดต้องเชียร์กับคาราบาวนะครับเกมนัดถัดไปนะครับอาร์เซนอลจะเล่นในบ้านนัดสุดท้ายนะครับที่เราจะจัดกิจกรรมกันนะถือว่าเป็นเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับที่เราจะจัดกิจกรรม meeting ต่างๆนานาดูบอลกันนะครับใครอยากจะไปนะครับวันที่18พฤษภาคมนี้ 18 พฤษภาคมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมี Early Bird ด้วยนะครับเดี๋ยวประกาศภายในเพจนี่แหละใครอยากไปเตรียมไว้เลยครับที่ร้าน The Tap เกษตรนวมินทร์นะครับ The Tap เกษตรนวมินทร์นะครับใครอยากไปเตรียมตัวไว้ได้เลยนะครับอาร์เซนอลเล่นในบ้านนัดสุดท้ายของฤดูกาลและจะเป็น The Last Meeting ของเราในซีซั่นนี้ด้วยนะใครที่อยากจะไปดูฟุตบอลด้วยกันเรียนเชิญนะครับนะฮะขอบคุณคาราบาวด้วยนะมาดูบทสัมภาษณ์หลังเกมกันเลยดีกว่านะครับมิเกลอาร์เตต้าบอกว่าแหมการพ่ายแพ้ต่อเปแอสเชเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าการแพ้แค่ 1-0 เนี่ยก็เป็นฝ่ายเปแอสเชที่ต้องโล่งใจมากกว่าเรานะเพราะไม่ได้โดนเรายิงเพราะจริงเรามีโอกาสยิงได้เหมือนกันนะครับเขาก็บอกว่ามันก็เป็นแค่เกมเล็กแรกแหละก็เหมือนกับมาดริดนะฮะเกมที่เราชนะมาดริด 3-0 ในเล็กแรกตอนนั้นผมก็บอกลูกทีมของผมว่ามันเป็นแค่เกมนัดแรกนะครับและเราจะกลับไปเล่นที่ปารีสและผมเชื่อว่าเรามีความสามารถเพียงพอที่จะผ่านเข้ารอบได้นะครับวันนี้ผมได้เห็นศักยภาพของทั้งสองทีมครับคุณภาพของทั้งเราแล้วก็เปแอสเชความแตกต่างเล็กๆน้อยๆครับมันคือเหตุผลที่ทำให้ผลลัพธ์ในเกมนี้แตกต่างกันนั่นเองนะครับ พวกเขามีความเด็ดขาดและมีผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมซึ่งมันสร้างความแตกต่างได้จริงๆครับมีอย่างน้อย2ลูกที่ควรเป็นประตูและเขาเซฟได้ผมบอกเลยว่า2ประตูนั้นคือประตูของมาร์ตี้ที่เอี้ยวตัวกับอีกประตูหนึ่งก็คือประตูของทอสซานะครับที่หลุดมาทางฝั่งซ้ายเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าแม่ตัวนารุมอนเซฟเหนียวจริงๆนะครับแล้วก็อาร์เตต้าถูกถามเกี่ยวกับความพร้อมนะครับของทั้งสองทีมมีผลไหมก็คืออาร์เซนอลเนี่ยไม่มีตัวสำรองที่จะคอยแก้เกมเลยขณะที่เปแอสเชเนี่ยตัวสำรองเพียบนะครับก็บอกแน่นอนครับเปแอสเชมีความ พร้อมด้านตัวผู้เล่นมากกว่าจริงๆนะครับพวกเขาสามารถลงเล่นได้จนถึงปลายฤดูกาลเมษายนโดยมีผู้เล่นตัวหลักพร้อมลงสนามในสภาพร่างกายที่ดีนะครับเข้าเดือนเมษาแบบสบายๆนะครับและนี่คือปัจจัยที่สำคัญมากคืออาร์เซนอลเนี่ยมีตัวบาดเจ็บเยอะนะครับแล้วก็ของโทมัสปาเต้เนี่ยขาดโทมัสปาเต้ขาดแบบทำให้วุ่นวายไหมนะครับก็บอกว่าเดคเคนไรส์กับเมริโน่เนี่ยก็สามารถทำหน้าที่นี้ได้ดีนะครับการมีปาเต้จะช่วยสร้างความหลากหลายมากขึ้นโดยเฉพาะกับเกมรุกนั่นเองนะครับแล้วก็จะทำให้เมริโน่ได้ขึ้นไปเล่นกองหน้านั่นเองนะหลุยส์เอริเก้เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ด้วยเหมือนกันนะครับบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ย พวกเราไม่สามารถประมาทพวกเขาได้เลยครับไม่สามารถชะล่าใจเพราะว่าพวกเขาคือทีมที่ขีดเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบภายใน1วินาทีดังนั้นครับเราต้องแน่ใจว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในเลกที่2นะครับเกมเลกที่2จะเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมครับเป้าหมายของเราคือชนะพวกเขาอีกครั้งครับจับหูมันไม่เล่นเกมรับนะอย่างนี้ชอบเลยนะครับอาร์เซนอลจะมาพร้อมความคิดที่ว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วซึ่งผมคิดว่ามันจะเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นสำหรับแฟนบอลและจะเป็นเกมที่ยากสำหรับเราทั้ง2ทีมนั่นเองครับแหม ตอบคราวนี้กลางๆเว้ยไม่ออกปากแจ๋วแล้วเว้ย <laughs> แล้วก็บอกว่า พูดถึงทางด้านเดวิดรายาเล็กน้อยนะครับผมคิดว่าเราเล่นได้ดีมากนะครับเราทำให้พวกเขาเสียเปรียบนะครับแต่ผมว่า พวกเขาก็สร้างโอกาสได้พวกเราก็สร้างโอกาสได้ดีเช่นกันนะครับ อ๋อโอเคเดวิดรายาพูดขอโทษทีเอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่นะเทคใหม่นะ <coughs> ขอไปดูอาร์เซนอลอีก2คนนะครับมาร์ตินโอเดการ์ดกับเดวิดรายา โอเดการ์ดบอกว่าแน่นอน การชนะในบ้านเนี่ยเราต้องการชนะในบ้านนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย <coughs> มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราตั้งใจนะครับเรา ทำได้ดีในช่วงบางช่วงบางเวลานะครับแต่ว่านี่ก็เป็นเพียงแค่เกมนัดแรกเราจะกลับไปวิเคราะห์แล้วก็เรียนรู้จากเกมนัดนี้เรามั่นใจว่าเราจะเล่นเครื่องเต็มสูบในเลกที่2และมั่นใจว่าจะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ครับเดวิดรายาบอกว่าผมคิดว่าเราเล่นได้ดีมากนะครับเราทำให้พวกเขาเสียเปรียบนะครับผมเข้าใจว่าพวกเขาต้องการสร้างโอกาสได้เช่นกันแต่นั่นคือส่วนหนึ่งของฟุตบอลครับเรามั่นใจว่าเราจะสามารถชนะทีมไหนก็ได้นะครับคือเกมนัดหน้าแค่ชนะเนี่ยนะครับชนะแค่ลูกเดียวเนี่ยมันก็จะต่อเวลามันก็จะไปต่อได้นะครับนะฮะอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะ ขออีกคนหนึ่งแวบมาเวนรูนี่โอ้โหวันนี้แอดมินผมทำการบ้านเยอะมากเลยนะครับเอาอีกสักคนหนึ่งแล้วกันเวนรูนี่บอกว่าเชียร์ปืนอยู่นะครับแต่ว่าแอบผิดหวังนิดนึงนะครับสำหรับอาร์เซนอลเนี่ยผมผิดหวังเล็กน้อยกับวิธีการเล่นของพวกเขานะครับและผมคิดว่าเขาคงผิดหวังเช่นกันกับแฟนบอลของพวกเขาเองด้วยแฟนบอล เกมมาดริดนะหนุนหลังทีมได้ดีมากเขาสร้างบรรยากาศได้อย่างยอดเยี่ยมผมคิดว่าคืนนี้พวกเขาเงียบไปหน่อยก็โดนยิงนำเร็วอ่ะไหมมันก็เข้าใจได้ป่ะนะครับสิ่งที่อาร์เซนอลต้องทำคือลงสนามด้วยความเชื่อมั่นนะครับนะแล้วก็เชื่อมั่นว่าตัวเองสามารถชนะได้ผมต้องการให้อาร์เซนอลชนะนะผมคิดว่าพวกเขาควรคว้าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับและเหนือสิ่งอื่นใดพวกเขาต้องลงเล่นในสนามด้วยความมั่นใจในตัวเองนั่นเองนะครับนี่คือเวนรูนี่นะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรมีใครทายว่าอาร์เซนอลจะแพ้ 1-0 บ้างลองแสดงตัวหน่อยสินะครับแต่เกมนัดหน้ายังมีอยู่นะผมยังเชื่อว่าอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ฟุตบอลลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในนะฮะป่าแปะผมเคยบอกไว้นะครับเพราะฉะนั้นเกมนัดที่2ก็ยังมีโอกาสนะแพ้แค่ลูกเดียวเองนะครับถึงแม้มันจะยากแต่ถ้าอยากจะเป็นแชมป์มันต้องทำให้ได้ครับอ่ะและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคุยกันเนอร์ในวันนี้นะครับรักกันทั้งใจติดตามกันด้วยนะจ๊ะนะครับไปละวันนี้สวัสดีครับ